การจุดดอกไม้ไฟ ปล่อยฝุ่น PM2.5 และก๊าซพิษหลายชนิด มันไม่ได้แค่แสบตาหรือหายใจไม่ออก แต่มันยังทำลายปอด และเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโลกแบบไม่รู้ตัว ตามรายงานจาก IQ Air ค่าฝุ่นในกรุงเทพช่วงเขาดาวน์พุ่งสูงในเวลาไม่กี่นาที แค่ทั่วเมืองจุดพลุพร้อมกัน อากาศก็แย่ลงทันที ผลกระทบไม่ได้เกิดกับคนอย่างเดียว สัตว์ตกใจจากเสียงดัง สัตว์น้ำได้รับโลหะหนักที่ตกลงในแม่น้ำ คนป่วย หอบ ไอ แสบตา ที่จีนเริ่มใช้โดรนแทนการใช้ดอกไม้ไฟ เพราะไม่มีการเผาไหม้สารเคมี ลดฝุ่น ลดสารพิษ และยังใช้ซ้ำได้หลายครั้ง ไม่ต้องเผาทิ้งเหมือนดอกไม้ไฟ โดรนใช้พลังงานไฟฟ้า และถ้าไฟฟ้ามาจากโซล่าเซลล์ก็แทบไม่ปล่อยคาร์บอนเลย และเดี๋ยวนี้โซล่าเซลล์ก็สามารถติดตั้งฟรีได้แล้วในประเทศไทย
ติดโซลาร์เซลล์ในไทยฟรีได้แล้ววันนี้ด้วยโมเดล PPA ครับ ทางเราจะมีผู้ลงทุนเข้าไปลงทุนโซลาร์เซลล์ให้คุณฟรี เหมือนกับเป็นการเช่าหลังคาของคุณ และมอบส่วนลดค่าไฟให้กับคุณครับ โดยที่ถ้าคุณมีค่าไฟมากกว่าเดือนละ 1-2 แสนบาท สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพื่อประเมินกับทางเราได้ครับ